บ่ถึงเวลา เพิ่นตั้งหัวข้อว่าจั่งใด
จำบ่ได้วะ สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ <coughs> พ้อกันยามใดก็กินยามนั้นเนาะ เผ็ดเผ็ด มื้อนี้พาน้องมดมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ จากกินข้าวทุ่งนามากินข้าวในห้าง มารับโควิดบ่ คลิปนี้ถ่ายก่อนโควิดบ่
ถ่ายก่อนโควิดแต่เบิ่งป้ายเด้อ
คลิปนี้ถ่ายก่อนโควิดเด้อ FC FC กูได้ยินก็สิหัวเราะอีกแล้ว พาน้องมดมาเที่ยวห้างครับ มาช้อปปิ้ง
มากินอะไรแพงๆ สัก 20 บาท
60 บาทเด้ บ่แม่นหา
เธอไปแลกเงินมาหั้นจักบาทก็ 200 บ่
200
เบิดแองแซง
FC บอกว่าอะไร เราทำงานเหนื่อยเราก็ต้องกินถูกแล้ว
ดีกว่าเขาไปวางไว้อันนำหัวโลงพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอิ้นมาเด้อ มากินเด้อ
บ่เห็นหน้าเว้ย
เขาคือว่า กรุณาเก็บภาชนะที่ใช้เสร็จแล้วเก็บไป ณ จุดภาชนะ มันอยู่หม่องใดวะ เขาก็คือวางไว้นำหมู่นี่ นี่เขาคือ เอ้ย ก๋วยเตี๋ยวหลอดเหลืออยู่เฮ้ย กินบ่ นั่นนี่ อิ่มแล้ว กินผู้เดียวนึงเนาะ เอาบ่เฮา <laughs> เป็นหยัง เขาบ่ถ่มน้ำลายใส่ดอก
เขากินผู้เดียวอยู่นะมึง
เอาบ่ แซ่บเด้อล่ะ ซิมเนาะ เขายังบ่เก็บเนาะ มีหม่องไว้เด้อล่ะ เขามาเก็บเองเขาเนาะ คิดว่า มื้อแลงบ่ได้กรีดยาง เฮาพักแม่นบ่ สำบาย กรีด 2 มื้อ พัก 5 มื้อครับ FC
คือเขียว
ฮะ
รถเก๋งเขียว
เออ เอา ฟ้าวกิน เผ็ดบ่ เบิดคำเว้า เดี๋ยวถ้าไปต่อใหม่ เอาส่ำนี้ก่อน FC เบิดคำเว้าแล้ว เอ้า มีคำเว้าแล้ว FC มาต่อบัดนี้ นี่แนวใด สิซื้อหยังกะยาก บีช พับกระจกแตกนะหนูนะ ใครเอาไปไว้ทางหน้าก็ได้หรอวะเนาะ ของไอ้รักนำ ข้อยลักสิมาอีกอยู่ สิมาเปิดอีกทีนึง ตำรถเขา เป็นไดเฮ้ย มื้อนี้ได้หยังแหน่ เหี่ยแตกซะ ซื้อแนวกินเบิด 700 เหี่ยแตกซะ บัดซื้อครีมเทื่อละพัน เฮ้ย งาม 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 บ่เป็นหยัง ซื้อได้ส่ำนี้ ปากแตกดากมึงเอ้ย เอา ไข่เอาไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
มดเอาสั่นเอามด กินให้มันอ้วน ให้มันขี้ร้ายโลดมด
บ่แม่นสิซื้อเนี่ยก็บ่ได้ บ่เอา
กล้าบ่กินเนาะ
เฮ้ย พวงนมมึง
มันบ่ให้ข่อยซื้อ
โอ้ ห่ามึงเอ้ย
แต่ข่อยสิซื้อขาหมูมาต้มพะโล้ มันยังบ่ให้ซื้อได้ ข่อยได้ขาเดียวนึง ข่อยลักเอามา
มันจะอ้วน
ปาดโธ่
พวงนมมึงบ่มีบ่
บ่ได้หา
เอ้า
เห็นแต่
กูละถ่ากินพวงนมนะมึง
เห็นแต่ไอ้ลักเอาอันนั้นตั๊ว
อิหยัง
เสือฮ้องไห้
โอ้ย เออ ไปย่างอยู่เฮียนกูแลง
โอ้ เสียของ เขาเลือกอยู่ เอาหยังแนวมัน ก็สิย่างหารถอีกครึ่งชั่วโมง แม่นบ่อีหล่ะ ธรรมดาละ FC บัดซื้อแนวแต่งหน้านั่น เท่าใดก็สู้ บัดซื้อแนวกินน่ะ บ่ บ่ อันนี้ก็บ่กิน อันนั้นก็บ่กิน สิย่างไปเบิ่งเนี่ยแหน่ก็บ่ให้ไปเบิ่ง ซื้อขาหมูมาต้มพะโล้ได้ขาเดียวหนึ่ง ขาใหญ่ 2 โล โล 80 บาทหนึ่งเนาะ พอซื้อได้ล่ะ
เอ้า คลิปกูแม่ พื้นที่นี่ 5G โหลดชั่วโมงหนึ่งบ่ทันแล้ว
นี่คือว่าเน็ตเร็วแท้
เออ
เปลี่ยนโปรยัง มา 600 ไป
มาแล้ว
คือสิช้าแท้ ตั๋วเจ้าเหรอ
กูโหลดอยู่ในบ้านน่ะ แบบบ้านกูเน็ตอัพขึ้นแหม 7 นาทีก็แล้ว
บ้านเฮาสุดนาที
อันนี้ 2 ชั่วโมงแหมมึง
บ้านเฮาลงคลิปนาทีเดียวหนึ่ง
โอ้
ไวไฟ ไวไฟ
แต่ 5G
ของ 3BB นะ
เป็นอิหยังวะ
3BB แล้วก็ 4BB
ฮอตสปอตมือถือ
เอ้า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ FC ตอนนี้เบิดคำเว้าอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่
ถ่ายคลิป
สามสี่ต่อกว่าสิได้คลิปหนึ่ง
เอ้า อันนี้มันบ่มี มื้อนี้มันบ่มี มื้อนี้มันบ่ทันได้มีคำเว้า เดี๋ยวก่อน ให้ไปคิดคอนเทนต์กัน คิดคอนเทนต์กัน แม่นบ่ FC
คิดหยังบอกหรอมึง
เอ้า พี่น้อง มื้อนี้ไปได้หยังนะเนี่ย แน่ๆๆๆ ไปแกะให้หยังอีอ้วน ไปแกะทำไม
ทำไมไม่เห็นมันเหมือนที่มันที่เราดูเลย
ไหนอะ ก็เหมือนอยู่นะ
ทำไมมันเล็กจัง
ก็ส่ำฮูเลย มื้อนี้ได้ขาหมู ไข่แฟบเฟิบ อันนี้สิมาใส่นี่ครับ เจ้มดว่าหม่องล้างถ้วยมันบ่ม่วน ก็ไม่ต่ำหรอกเนาะอ้วนเนาะ
ไอ้ต่ำอะไม่ต่ำ แต่ว่ามัน
มันอะไร
อ่างใส่ไม่ได้
เจาะแล้ว
สาวมาแบบลึกเลย หันแบบไหน หันอันนี้ไว้ตรงนี้เหรอ
อืม
ลองเอาวางได้ไหม
หืม
ลองเอาวางได้ไหม
ลองได้ไง ปูนมันยังไม่แห้งบ้าเหรอ
แห้งแล้ว
โอ้ย สิแห้งจั่งใด เบิ่งมือคม มันยังคมได้อยู่ เพิ่นก็สิเทวางแลงอยู่ตั๊ว ผิดสูตรเลย
ก็อีกหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่ง
เตาแก๊สย้านบ่ได้มาวางหม่องนี้อยู่ ย้านได้วางหม่องเก่าอยู่ หม่องหั้น
ไม่ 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 ไม่
ทำไมอ่ะ
ก็จะไม่วางไง
ไม่วางตัวไหน
จะไม่วางตรงนี้ก็จะวางตรงนี้
มึงล้างถ้วยอยู่นี่ มึงก็ทอดไข่อยู่หั่น มึงสิบ่ซ้ำอยู่ในเตาอบบ่
ไม่
ทำไมอ่ะ เปิดหน้าต่างสิ ร้อนจังเลย แค่นี้ก็ร้อนแล้ว
กลัวอะไร เดี๋ยวก็ไปซื้อตัวดูดมาติดตรงนี้นี่
เออ
ตรงกระจกนี่เดี๋ยวก็จะซื้อสติกเกอร์มาแปะ
มันแม่นอยู่ เข้าใจอยู่ แต่ว่าเวลาเธอล้างถ้วยอยู่นี่ เธอทอดหมูอยู่ มันสิบ่แตกใส่กันโป๊ะปะโป๊ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปซื้อฉากมากั้นแล้วก็ได้ตัว
ให้เพิ่นก่ออิฐขึ้นให้จะบ่ดีติ จักสองก้อน สามก้อน เนาะ แบบนั้นดีกว่า
ก่อมาไว้เผื่อได้แขวนมีดแขวนอะไรด้วย
เนาะ ประมาณเนาะ เพราะว่าเฮาแขวนอันนั้นแขวนอันนี้นะ เฮาซื้ออันไอ้กาวอันไหม ที่นั่นน่ะ นั่นน่ะ แบบนั้นน่ะ แบบนั้นน่ะ
ไม่เอาแบบนี้ ไม่แน่น ต้องแบบนั้น
เออ เออ นั่นละ นั่นละ เขาจะว่าหา
ในช้อปปี้
โอ้ วัดตลับเมตรก็เป็นบ่เฮ้ย
ระดับนี้แล้วเราว่าที่ระดับไหนเนี่ย โอ้ ได้อยู่ พอก่อก้อนหนึ่ง
หืม
ก้อนเดียวก็พอละ ก่อก้อนหนึ่งแล้วก็ฉาบ
ก่อตรงไหนก้อนหนึ่ง
ก่อกั้นตรงนี้มีก้อนหนึ่ง
ก้อนหนึ่งอิฐบล็อกกี่เซนรู้ไหม
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเนี่ย
ก่อขึ้นสูงส่ำใด
ก็ประมาณสักสองก้อน
เออ ก็ก่อก้อนเดียวนั่นแหละ ก็ก่อสูงสองก้อน สองก้อนสูงส่ำใด วัดเบิ่ง 40 เซน เบิ่งสูงส่ำใด เออ ได้บ่น่ะ โอเคบ่ เผื่อได้ห้อยตะลงตะหลิวอะไรด้วยนะ
ตะหลิวเดี๋ยวเราก็มาห้อยตรงนี้
โอเค ซื้อ
ยาก ยากที่ความจานอีกอะ กลัวได้ไปซื้อชั้นเล็กอะ มาวางไว้บนนี้ ชั้นเล็กๆ เอาสักสองสามชั้น เพราะว่าซื้อแบบโตมา มันกินพื้นที่ หรือไม่ก็ซื้อแบบนั้นแหละ ที่มันเป็นชั้นข้างล่างเห็นไหม ที่มันเป็นชั้นข้างล่างสองอันอะ
แบบที่อันตัว 500 เห็นไหม
เออ
เดี๋ยวดูในลาซาด้าเผื่อมันถูกกว่านั้นเนาะ
ขายมันแล้วกัน
เอ้า พี่น้อง เดี๋ยวหาสั่งกันครับ FC สำบายดีครับ คลิปนี้หลายตอนซะเหลือเกิน ขอโทษขออภัย FC หลายๆ ครับ ลาไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บ
โอ้ย ร้อน